เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 508 หลวงพี่อยู่ที่วัดศพจางอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางวันนี้ก็ได้อ่าน พระธรรมนิพนธ์โดย สมเด็จพระญาณสังวรที่ชื่อว่าสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ในชื่อเรื่องจิตตนครที่พระองค์ได้ ทรงพระนิพนธ์ไว้ จิตตนครนั้น พระองค์ท่านกล่าวว่าเป็นนครที่ แลไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อ นะอาจจะดูได้ด้วยตาใจ นะเป็นนครที่ยิ่งใหญ่เป็นนครที่ อยู่ใกล้อยู่ไม่ไกลเลยอยู่ในใจของเรานี่เอง นะ นครนี้มีประตู6ช่องทาง นะที่จะเข้ามาสู่นครนี้คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ มีถนนเป็นทาง4แพร่ง นั่นก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นะ ซึ่งเจ้าเมืองของ เมืองนี้ก็คือ จิตนั่นเองนะเจ้าเมืองก็คือจิต ดังพระบาลีที่ว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจนั่นเอง นะ ซึ่ง คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็คือสิ่งทั้งปวงไม่ควร ยึดมั่นถือมั่นซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ความ สุขสงบในจิตใจ นะพึงที่ให้จิตของเราเนี่ยไม่ไปคลุกเคล้ากับ ขันธ์ห้านะคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต่างๆนะซึ่งเจ้าเมืองหรือจิตนั้นเนี่ยนะรับรู้ได้ทั้งความสุข ความทุกข์นะความดีความชั่วนะรู้ได้ทั้งหมดเลยนะว่าความสุขสงบในจิตใจจิตที่มีความสงบเย็นนะหรือ ความทุกข์นะที่มีความร้อนรุ่มในใจหรือมีความไม่สบายกายไม่สบายใจหรือความ คับแค้นใจ นะซึ่ง เจ้าเมืองนั้นเนี่ยจะต้องบริหารอบรม นครนี้นะหรือจิตตนครนี้นะด้วยปัญญาให้เจริญงอกงามรู้ถึง สิ่งใดดีสิ่งใดชั่วสิ่งใดที่ควรรักษาสิ่งใดที่ควร กำจัดออกไปนะพึงที่จะอบรมสติของเรานั้นเนี่ยให้ดำรงอยู่อย่าง มั่นคงนะเพราะว่าจิตที่เยือกเย็นเนี่ยก็จะเป็นจิตที่มีคุณค่าเป็นจิตที่น่าพึงปรารถนา นะที่เราจะต้องทำจิตของเรานั้นเนี่ยให้สูงขึ้นให้ดีขึ้นให้พ้นจากกิเลส นะมีศีลมีหิริโอตตัปปะเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น จิตตนครที่น่าสนใจนั้นเนี่ยทุกคนก็ควรที่จะรู้อารมณ์ของตนนะการรู้เท่าทันการทำให้อารมณ์นะมีความ สงบสุขเหล่านี้เป็นต้นนี่ก็เป็นในพระนิพนธ์เล่มนี้นะหรือแม้แต่ในเรื่องราวที่ สมเด็จพระสังฆราชได้ทรงตรัสถึงอัธยาศัยที่คู่บารมีตั้งแต่ ทานบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีนะ ขันติบารมีสัจจาบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการทำ จิตภาวนานะหรือการทำกรรมฐานนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางแก้ไขนะให้เราเนี่ย คลายความว้าวุ่นใน ใจของเรานะเพราะฉะนั้นการเวลานั้นเนี่ยก็ย่อม กินสรรพสิ่งได้ทุกสิ่งอย่างแต่พระองค์ก็ทรงตรัสว่าแต่การเวลานั้นเนี่ยจะไม่กินกรรมหรือผลของกรรมเพราะว่ากรรมดีก็จะให้ผลดีนะกรรมชั่วก็จะให้ผลชั่วนะในจิตตนครนี้ก็จะมีมายาแห่งโลกก็คือโลกธรรม8นะคือมีสุขก็มีทุกข์มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศนะเพราะนั้น การที่เราสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ในความเป็นมนุษย์ที่จะได้รู้เท่าทันนะตามกระแสพระบรมพุทโธวาทที่ว่าทุกคนนั้นเนี่ยมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยนะบุคคลทำกรรมอันใดไว้เนี่ยก็จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนะและพระองค์ท่านก็สรุป นะไว้ว่าใจของทุกคนนั้นเนี่ยเป็นเช่นเดียวกับจิตตนครที่มีได้ทั้งฝ่ายดีและฝ่าย ไม่ดีที่เราพึง ที่ฝ่ายไม่ดีก็จะขับพยายามที่จะขับไล่ฝ่ายดีเพราะนั้นเราก็ต้องศึกษาอบรม จิตฝ่ายดีให้เข้าให้เข้มแข็งที่สามารถ จะเอาชนะฝ่ายที่ไม่ดีได้นะเราก็จะเป็นเจ้าของ จิตตนครที่มีค่ามีความสงบสุข นี่คือเนื้อหาสาระ นะที่หลวงพี่ได้อ่านนะและเห็นถึงใจความสำคัญที่ได้นำมาอ่านให้พวกเราได้เอามาคุยให้กับพวกเราฟังในวันนี้นะ ก็มีในหน้า24นะในหน้า24ที่ก็มี ถ้อยคำนะที่พระองค์ทรงพระนิพนธ์ไว้ นะ ในหน้า20จำไม่ได้อาจจะไม่ใช่หน้า24นะแต่ว่าที่บอกว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ถือมั่นนะหรือในเรื่องของจิตที่ไม่ควรเข้าไปคุกเค้านะ ก็อยู่ในหน้า37ว่า เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะเป็นไปเช่นไรเนี่ยต้องมีสติเพียงรู้ว่าเป็นไปเช่นนั้นต้องไม่เผลอสติปล่อยตัวออกไปคุกเค้าเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือไม่ไปยึดมั่นไว้นั่นเองเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็จะสักแต่ว่ามีอยู่ตามปกติวิสัยของผู้ยังมีชีวิตจะไม่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ร้อนเศร้าหมองนะ หรือในเรื่องราวของจิตที่รับรู้ได้ทั้งความสุขและความทุกข์นะในหน้า51ก็จะมีถ้อยคำว่า เจ้าเมืองแห่งจิตตนครหรือจิตนั่นเองเป็นที่รับทั้งความสุขทั้งความทุกข์ทั้งความดีทั้งความชั่วไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วในจิตตนคร หรือในมนุษย์เราที่จะไม่เข้าถึงจิต ต้องเข้าถึงจิตทั้งนั้นไม่ว่าสิ่งสะอาดหรือว่า สิ่งสกปรกนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของจิตตนครนั้นน่าสนใจที่ทุกคนควรที่จะรู้อารมณ์ของตนนะก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้เช่นเดียวกันนะด้วย ถ้อยคำที่ พระองค์ ลิขิตไว้ว่าเรื่องของจิตตนครเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งจิตตนครของผู้ใดผู้นั้นควรพยายามให้รู้เห็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ในนครของตน เพราะความรู้เห็นเหตุการณ์ในจิตตนครเป็นความสำคัญเป็นกุญแจที่จะไขไปสู่ความสำเร็จในการรักษาจิต ให้ร่มเย็นเป็นสุขพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนรู้อารมณ์ตนรู้ให้ทันเวลามากเพียงใดก็ยังดีความรู้เท่าทันนั้นจะทำให้อารมณ์ดับ อารมณ์ทั้งหลายเกิดแล้วดับได้เร็วเพียงใดก็จะทำให้ใจอันเป็นที่รองรับอารมณ์นั้นพ้นจากความซัดส่ายฟูขึ้นแฟบลงได้เร็วเพียงนั้นได้รับความสงบสุขไม่หวั่นไหวไปตามอำนาจของอารมณ์ทั้งหลาย นะนี่คือ ถ้อยคำนะในพระลิขิต ของพระองค์ท่านนะนอกจากนั้นพระองค์ท่านก็ทรงแนะนำถึงเรื่องการทำจิตภาวนาหรือกรรมฐานก็จะเป็นทางแก้ไขความวุ่นวายใน จิตใจของเราได้เช่นเดียวกันในหน้า179นะ ซึ่งก็มีข้อความว่าการทำจิตภาวนาหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าทำกรรมฐานนั้น เป็นทางแก้ไขความวุ่นวายในใจอย่างได้ผลควรแก่การปฏิบัติ สมควรแก่ธรรมะระดับไหนย่อมจะได้รับผลเป็นความสงบสุขของจิตใจในระดับนั้น ผู้ปรารถนาความสงบสุขในจิตใจจึงควรได้รับการทำจิตตภาวนาหรือทำกรรมฐานโดยทั่วกันเพราะเป็นทางไปสู่ความสุข ที่แท้จริงเหล่านี้เป็นต้นนะหรือ การเวลาก็ย่อมกินสรรพสิ่งกินสรรพสัตว์แต่ว่าไม่อาจกินกรรมและผลของกรรมได้กรรมดีก็ให้ผลดีกรรมชั่วก็ให้ผลชั่วผู้คนนั้นเนี่ยไม่ อาจที่จะปฏิเสธ นะถึงกฎแห่งกรรมไปได้นะ ก็มีถ้อยคำ นะพระลิขิตที่กล่าวไว้ว่าการเวลาอาจกินสรรพสิ่งทั้งหมดได้พร้อมกับตนเองแต่การเวลาไม่อาจกินกรรมและผลของกรรม ที่ทุกสัตว์บุคคลตัวตนทำไว้ได้กรรมที่กระทำแล้วย่อมให้ผลทั้งกรรมดีและกรรมชั่วกรรมดีย่อมให้ผลดีกรรมชั่วย่อมให้ผลชั่วบรรดาผู้มาบริหารจิตคือผู้กำลังพยายามทำกรรมดีและผลดีสั่งสมไว้ไม่ให้ตัวเองวนหายไปในปากยักษ์แห่งกาลเวลานะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวของกระแสพระบรมพุทโธวาทนะที่ได้พระองค์ได้ลิขิตไว้นะในหน้า280นะก็มี ถ้อยคำว่า เสียงกระแสพระบรมพุทโธวาทดังขึ้นว่าทุกคนทั้งชายหญิงคฤหัสถ์บรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตนเราเป็นทายาทรับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราจักทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วจักเป็นทายาทรับผล ของกรรมนั้นนะและพระองค์ท่านได้สรุปไปในหน้า324ถึงว่าใจของเราทุกคนเนี่ยก็เป็นประดุจจิตตานครที่มีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีที่ฝ่ายไม่ดีอาจจะมาขับไล่ฝ่ายดีเราก็ต้องพยายามที่จะ ฝึกฝนอบรม ใจของเราที่เอาชนะฝ่ายไม่ดีเพื่อความสงบสุขได้นะก็อยู่ในเล่มนี้ในหน้า324นะซึ่งมีข้อความว่า ใจของทุกคนก็เช่นเดียวกับจิตตานครคือมีทั้งฝ่ายไม่ดีคอยแต่จะเข้าขับไล่ฝ่ายดีให้พ้นไป การมาบริหารจิตคือการมารักษาและอบรมให้ฝ่ายดีเข้มแข็ง จนสามารถเอาชนะฝ่ายไม่ดีได้ทำให้ฝ่ายไม่ดีพ่ายแพ้สามารถอบรมให้ฝ่ายดีชนะได้มากเพียงไร ก็จะได้เป็นเจ้าของใจที่มีค่ามีความสงบสุขเพียงนั้น นี่คือสาระสำคัญของจิตตานครในพระธรรมนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงพระวชิรญาณญาณสังวรนะที่ ได้ทรงลิขิตไว้ว่าจิตตนครเป็นนคร ที่ลี้ลับ ไม่อาจ จับตามองเห็นด้วยตาเนื้อได้ จะสัมผัส รับรู้ได้ด้วยตาใน อยู่ไม่ไกลคืออยู่ในใจของเราเช่นนั้นเอง เมืองนี้มีประตูอยู่6ช่อง คือตาหูจมูกลิ้นกายเช่นนี้นั่น มีถนนสี่แพร่งรวบรวมกันเป็นธาตุดินน้ำลมไฟนั้นอย่างแน่นอน เจ้าเมืองคือจิตของเราเช่นนั้นนี่ใจเป็นใหญ่เป็นประธานที่มีทุกสิ่งสรรทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจพันสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ควรยึดมั่นเลย จิตไม่ควรคุกเค้าในขันธ์ห้าทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารนั่นจิตรับรู้ได้ทั้งความสุขความทุกข์ความดีความชั่วเช่นนี้พันให้บริหาร จิตของเรานั้นด้วยการอบรมซึ่งปัญญาคือรู้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดชั่วควรรักษาหรือกำจัดเช่นนี้หนา อบรมสติให้ดำรงอยู่ตลอดมาจิตที่เยือกเย็นจากนำพาความ ชุ่มใจ การบริหารจิตคือการทำจิตให้สูงขึ้นให้พ้นจากกิเลสเช่นนี้ได้มีศีลหิริโอตปะในทันใดจิตนั้นไซย่อมเบิกบานในอารมณ์ อัธยาศัยที่คู่บารมีเจ้าเมืองนั่นคือทานศีลปัญญานั้นทุกแห่งหนขันติสัจจะ เมตตาบันดาลดลทำให้จิตของตนชุ่มชื่นใจการทำจิตภาวนาเช่นนั้นนี่หรือการทำกรรมฐานที่ดีทุกสิ่งสรรเป็นทางแก้ไขความวุ่นวายในใจพันให้ใจนั้นสงบได้อย่างแน่นอนการเวลาย่อมกลืนกินสรรพสิ่ง แต่ไม่อาจกลืนกินผลของกรรมนั่นโลกนี้มีมายาทุกสิ่งกันทั้งสุขทุกข์ นินทาสรรเสริญนั้นคู่กันไป การปฏิบัติตามพุทธปฏิปทาคือรักษาในอริยมรรคมีองค์8เช่นนี้นั่นเช่นสัมมาทิฏฐิเช่นนี้พัน สร้างคุณอนันต์อย่างมากมาย ทุกคนมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นกำเนิดเหลือล้นเป็นหนักหนามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เนิ่นนานมา เป็นกรรมมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยของตัวตนทุกคนต้องจักรับผลของกรรมนั้นทำสิ่งใดย่อมได้รับ กรรม ตามเหตุและผล ใจทุกคนเป็นเช่นเดียวกับจิตตนครบันดาลดล เราพึงฝึกฝนตนให้ดีงามขับไล่ ความไม่ดีทั้งหลายนั่นเพื่อให้จิตนั้น สุขสงบเป็นหนักหนาเราจักเป็นเจ้าของจิตที่มีคุณค่าอย่างมากนานั่นคือ มีจิตสุขสงบแห่งจิตตนคร ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ ฟังการ อ่านในจุดที่สำคัญและประทับใจในพระธรรมนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราเทพเทวดาทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดศพจางอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ เจริญพร